น่ารักมากๆเลยนะครับเจ๊เกลหรือน้องเกลลูกแม่ชม ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยสาวเกลหรือน้องเกลเนี่ยได้ว่ายน้ำสำหรับโพสต์นี้นะครับน้องเกลเนี่ยได้ไปว่ายน้ำน่าจะว่ายน้ำที่บ้านนะครับ ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยสาวต้าเหนิงกัญญวีเป็นคนอัพรูปลง IG ด้วยซึ่งสาวต้าเหนิงเนี่ยยังให้แคปชั่นด้วยนะครับว่าค้นพบโลมาอ้วนสายพันธุ์ใหม่ คือก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าน้องเกลหรือเจ๊เกลของพวกเราเนี่ยน่ารักสดใสตะมุตะมิเนี่ยก็มีชาวเน็ตรวมถึงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นโลมาสายพันธุ์น่ารักน้องเกลไม่อ้วนค่ะตัวเล็กนิดเดียวโลมาสีชมพูโลมาเกลเพื่อนเหนิงมะพร้าวอย่าแกล้งเพื่อนนี่เกลเพื่อนเหนิงเองหลงไม่ไหวขนตาพี่เกลพุ่งมากครับน่ารักน้องเกลเป็นโลมาตัวเล็กนิดเดียวคือนอกจากนั้นนะครับยังมีคอมเมนต์อีกมากมายเลยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์นี้ของน้องเกลคือน้องเกลน่ารักจริงครับตะมุตะมิสุดๆเลยโลมาน้อย